เซอร์ไพรส์แฟนๆ ตลอดตลอดเลยนะคะสำหรับนักร้องขวัญใจพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ อย่างน้องปายปายโอริโอทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเรียกว่าเดินสายกวาดเรียบมาหลายวงการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักร้องอ่า นักแสดงค่ะ ซี อี โอ ก็เป็นแล้วนะคะพรีเซนเตอร์นะแล้วก็มีนักแข่งรถอีก ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเจ้าตัวก็ทำออกมาได้อย่างดีเลยค่ะ และล่าสุดนะคะ น้องปายก็ได้ทำอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการได้ถ่ายแบบครั้งแรกลงบนปกนิตยสารค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยน้องปายค่ะ ได้สลัดลุคจากแบบอุ้ยใสๆชิลๆนะ มาเป็นแบบหล่อเท่กร้าวใจในชุด all black ค่ะทุกคนค่ะเออซึ่งก็เป็นภาพนี้นี่เองนะคะ เสมือนว่านอนอยู่บนโซฟา รอคอยใครบางคนอยู่ เออ นะทุกคนจ๋าซึ่งน้องปายปายเนี่ยก็ได้ออกมาแชร์ภาพนะคะ ปกนิตยสารนี้ค่ะ ลงใน Facebook นะจ๊ะ แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า ครั้งแรกกับการถ่ายแบบนะคะ แล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจด้วยนะ ซึ่งน้องเนี่ยได้แชร์เป็นภาพของทางโซเชียลนะคะ List Magazine นั่นเอง ซึ่งก็มีข้อความดังนี้ค่ะ เตรียมพบกับศิลปินสุดฮอตปายปายโอริโอใน Hashtag List Magazine Number four Go Fighting ครั้งแรกของการถ่ายแบบบนปกนิตยสารของปายปายฉัตรนภาเขียวขำ ที่จะมาถ่ายทอด passion ความเป็นนักสู้ พร้อมอวดแฟชั่นลุคสุดเทพแบบจัดเต็ม และบทสัมภาษณ์สุด Exclusive กว่าที่จะมาเป็นปายปายในวันนี้ต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง นี่ไงแม่ ภาพหน้าของน้องก็จะเป็น feel เหมือนแบบอุ๊ยผ่านการ fighting ผ่านการต่อสู้
อืม
ผ่านเรื่องราวอะไรใด ๆ มานะคะทุกคนค่ะ ก็เปิดให้ pre-order ค่ะ วันนี้นะถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แน่นอนว่าแฟนๆ ก็คือ โอ้โห อยากได้กันมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เล่มนี้ไว้ครอบครองค่ะ ก็สามารถสั่งจองนะคะ โดยทักไปที่ inbox ค่ะ ของเพจ List Magazine ได้เลย ของมันต้องมีหรือเปล่าแม่
ของมันต้องมีนะ
โอ้ มันต้องมีจริงๆนะทุกคนค่ะ ซึ่งพี่พี เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันแบบเพียบเลยนะ ก็ชมว่าแบบอุ้ยน้องปายปายหล่อมาก อย่างเท่ถูกใจอะไรใดๆ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้จ้ะ เออ ไม่ใช่ <laughs> เป็นภาพที่น้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ นี่น้องบอกว่าทำในสิ่งที่แปลกใหม่ ขอบคุณโอกาสดีๆครับอ่า ก็น่าจะเป็นภาพนี้แหละแม่ ที่นะวันนั้นน่ะน้องไปถ่ายแบบมานะคะ
อ่า
เพราะว่าดูจากการแต่งหน้าแล้ว ดูจากการเจาะคิ้วอะไรใดๆแล้ว เหมือนไหมเหมือนในปกไหม
น่าจะเหมือนเลยนะ
อ๋อเหมือนในปกเลยนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละที่แบบแอบซุ่มแอบเซอร์ไพรส์กับแฟนๆนะคะโหแฟนๆก็คือ นั่น <laughs> ไม่ค่อยจะหลงทางส่วนมากจะหลงเธอ
อ
เอื
ม
อ เอาสิ ไหนรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้เห็นน้องปายปายในลุคนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะแม่เมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบโหเท่ๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ เห็นแล้วเป็นยังไง
เรียกว่าจริงๆเท่มากนะ
โอ
ลุคเนี้ย้
หล่อมากแล้วในตาก็คือแบบอื้อหือชวนฝันชวนหลงจริง ๆ นะคะ ทุกคนค่ะ เท่มาก ๆ เลยแล้วแฟนๆก็คือไปคอมเมนต์กันแบบเพียบเขาบอกว่าฝันเป็นจริง คิดภาพในหัวไว้ตั้งแต่เจอปายครั้งแรกภูมิใจที่สุดนะคะ ทุกคนนะอ่ะแชร์ไว้ภาพนี้ได้เลยจ้า นางอยู่บนเก้าอี้ แบบเท่ๆ
อ่า
หลายๆคนก็แบบโอ้โหปกขนาดนี้แล้วด้านในจะขนาดไหน แม่ว่าไงข้างใน
ข้างในก็ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอน
เออ แฟนๆ ก็บอกว่าเล่มนี้ต้องเป็นของฉันนะคะ ไม่ไหวหัวใจสั่น เออ
เนาะ